สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเช้าอยู่กับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับเรามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 กันหน่อยนะครับทีมฉะเชิงเทราไฮเทคเอฟซีนะครับประกาศเปิดตัว 2 ผู้เล่นรายใหม่ในเลก 2 นี้ครับ ความเคลื่อนไหวของทีมปลากัดนักสู้นะครับฉะเชิงเทราไฮเทคเอฟซีทีมจากศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกจัดการเปิดตัว 2 ผู้เล่นรายใหม่ของทีมนะครับประกอบด้วยชุมพล เกตานนท์นะครับปีกขวาวัย 25 ปีจากลำปาง FC ทีมในลีกดิวิชั่น 1 นะครับโดยจะเข้ามาสวมหมายเลข 38 และกฤษกรกระสายเงินดาวรุ่งวัย 19 ปีอีก 1 รายนะครับ ในเรื่องนี้คุณชนะวิทย์ฉายแสงรองประธานสโมสรบอกว่าดึงตัวผู้เล่นที่มีศักยภาพเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับโดยที่ชุมพล เกตานนท์ถือว่าเป็นผู้เล่นริมเส้นที่มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะครับมีจุดเด่นเรื่องของเทคนิคสไตล์การเล่นรวมไปถึงการจบสกอร์ทั้งภาคพื้นดินและกลางอากาศที่โดดเด่นนะครับซึ่งน่าจะเหมาะกับสไตล์ของทีมแน่นอนว่าการเข้ามาของชุมพลจะช่วยเพิ่มมิติแนวรุกให้กับทีมมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อได้ล่าความสำเร็จมาสู่สโมสรก็ขอให้แฟนบอลทุกคนนั้นให้กำลังใจด้วยนะครับส่วนกฤษกรกระสายเงินเป็นผู้เล่นดาวรุ่งอนาคตไกลวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งจะมาเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคตต่อไปโปรแกรมต่อไปของฉะเชิงเทราอันดับ 5 ของตารางจะเปิดสนามกีฬาเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราต้อนรับการมาเยือนของปราจีนบุรีทีมอันดับ 2 วันที่ 17 กรกฎาคมนี้เวลา 6:30 น.นะครับ